สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกัน เนื่องจากนักลงทุนประเมินว่าการชะลอลงของเงินเฟ้อจะส่งผลให้เฟดลดความร้อนแรงในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และช่วยลดโอกาสในการเกิด Hard Landing ของเศรษฐกิจสหรัฐ นอกจากนี้ตลาดยังได้ปัจจัยหนุนจากการที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนเปิดเผยผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐในเดือนสิงหาคม ออกมาเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 55.1 จากระดับ 51.5 ในเดือนก่อนหน้า และสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 52.5 ซึ่งถือเป็นการปรับตัวขึ้นสูงสุดในรอบ 3 เดือน ขณะที่บรรดานักลงทุนได้ปรับลดคาดการณ์เกี่ยวกับการที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ในการประชุมนโยบายการเงินในเดือนกันยายนนี้ และเพิ่มคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียง 0.5% หลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค และดัชนีราคาผู้ผลิต ซึ่งต่างบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐได้ผ่านจุดสูงสุดแล้วค่ะ โดยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือดัชนี PPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิต ปรับตัวลง 0.5% ในเดือนกรกฎาคมเมื่อเทียบรายเดือน สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.2% หลังจากปรับตัวขึ้น 1% ในเดือนมิถุนายนค่ะ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็กสันโฮล รัฐไวโอมิงในวันที่ 25-27 สิงหาคมนี้ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดค่ะ โดยในวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น 1.27% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวขึ้น 1.73% และดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น 2.09% ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อก 600 ปรับตัวขึ้น 0.16% โดยได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มเวชภัณฑ์ที่ปรับตัวขึ้น หลังจากร่วงลงอย่างหนักในช่วงก่อนหน้านี้ และการคาดการณ์ผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน ก็ถือเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยหนุนตลาดในวันศุกร์ที่ผ่านมา มาต่อกันที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวสูงขึ้น โดยตลาดหุ้นจีนดัชนี CSI 300 ปรับตัวลง 0.06% ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดที่เพิ่มสูงขึ้น โดยจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ปรับตัวขึ้นเหนือระดับ 2,000 รายต่อวัน ขณะที่ตลาดหุ้นฮ่องกง ดัชนีฮั่งเส็งปรับตัวขึ้น 0.46% ส่วนดัชนีฮั่งเส็งเทคปรับตัวขึ้น 0.54% สำหรับตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิ 225 ปรับตัวขึ้น 2.62% ปิดที่ระดับสูงสุดในรอบ 7 เดือน นำโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นซอฟต์แบงก์และหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี หลังตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐส่งสัญญาณชะลอตัว ทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดจะลดความร้อนแรงในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น 0.46% และปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกัน โดยได้ปัจจัยหนุนจากการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำ เนื่องจากทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ยค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวลง 2.4% โดยถูกกดดันจากรายงานข่าวที่ว่า ปัญหาในการขนส่งน้ำมันในอ่าวเม็กซิโก อาจเกิดขึ้นเพียงในระยะสั้นเท่านั้น นอกจากนี้ การที่อิหร่านส่งสัญญาณใกล้บรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กับชาติมหาอำนาจ ซึ่งจะปูทางให้อิหร่าน กลับมาส่งออกน้ำมันในตลาดอีกครั้งนั้น ได้ส่งผลกดดันต่อราคาน้ำมันค่ะ ขณะที่กลุ่มโอเปกออกรายงานปรับลดแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกและอุปสงค์น้ำมันในปีนี้ลง ซึ่งเป็นผลกระทบมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 และความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้
สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip เมื่อราคาปรับตัวลดลงมาใน 4 กองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ 1. กองทุนเปิด Principal CH Tech 2. กองทุนเปิด Principal VNEQ 3. กองทุนเปิด KT Finance และ 4. กองทุนเปิด Principal D+ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ